เคยสงสารแม่เราไหม รักแม่ไหม ที่แม่อุ้มท้องมาน่ะ นึกถึงพระคุณของท่านไหม ที่หลวงปู่ขึ้นพูดแต่ละครั้งไม่อยากจะให้ลืมพระคุณของพ่อของแม่ต่างหาก ให้มีสติ สติอุปัฏฐิตา สติเข้าไปตั้งสิ ที่สมมติว่าเป็นกาย กายเยกายานุปัสสีวิหรติที่สวดอยู่เมื่อกี้นี่ กายามันกายนอกนะ กายในกายยังมีอีกนะ จึงเรียกว่ากายเยกายานุปัสสีวิหรติ มันมีธรรมอยู่สองหัวข้อ